เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็มารีวิวมอสัตว์นะมาแต่ นะมันไม่ธรรมดามากเลยนะ ตอนนี้มันแบบ ไอสัตว์เต็มเลยนะนะและอุปกรณ์อีกมากมาย นะเป็นแบบผมมองก่อน มันอยู่ในกล่องนี้มาถึงสองอันนี้ก็ น่าจะเป็นซากเสือมันก็ตัวอะไรเนี่ยแหละ นะ แล้วก็อยู่ในกล่องแล้วก็มีเพียบเลย นะ มาเอาแถวแรกก่อนนะ เอาดาบผม อันนี้ก็ เป็นไอ้ซากกระดูกเนี่ย นะ เป็นตัวอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นเสือ อันนี้เป็นกวางเขา โคตรใหญ่ นี่แหละโอ้ my god นี่มันวะ <laughs> ทำไมวางกันหมกเลย นี่ วาน หรือเมกาโลดอน หรือว่าไอโมซาซอรัสตรงนั้น ไอ้นี่กำลังโดนไอ้นี่ <laughs> หายจะไปอ่ะ มาซะมาซะ มาเถอะ เอาลงน้ำเลยไม่ใช่เหรอ ไม่ลึกพอ ทำไมไม่ใช่ เอาละอันนี้ อ๋อ จำชื่อไม่ได้แล้วทำไมตัว แข็งนี้มันเนี่ยมันจะพิษและไอ้นี่จะตายเมื่อไหร่วะเนี่ย เลือดมันถีบล้านวะเนี่ย มา นี่ก็กวางเขา แค่กว่า โมโฟ นี่ คันนกกระจอกเทศ นี่สอง ใส่วานอะไรเนี่ย ไอ้นี่เราจะตาย เมื่อไหร่นี่จะตายวะเนี่ยสี่กัน ทุกอย่างเออ แอด อี จากนั้นก็ <laughs> ไอ้ของกระสุนก็ตายด้วย โอ้มันดรอปอะไรมาแต่วันเนี้ยโอ้ my god ดรอปเต็มเลยเนี่ยสี่สี่ นี่ โอ้ my god เป็น เมกาโลดอนเหรอ มันลงเลย อ้าว what is that <laughs> อะไรวะเนี่ย จะสึกตายนะก่อนกันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย ตัวมันต้องแบบนี้สิอันนี้มันเสียงมันจะเป็นเสียงอยู่ตรง มีเสียงด้วย โอ้ my god ช้าง นี่มันช้าง ไอ้นี่กำลังหายใจไม่ออก นี่ ว้าวมันตัวทะเลนี่ก็แมวน้ำ นี่แหละ จระเข้จระเข้นะ จระเข้ จระเข้บุมบอก ว่ายน้ำไปแค่ไหน สิ่งมาดา และสิ่งดาดูแตกต่างกันหรือเปล่า มันแตกต่าง ลูกจระเข้ น่ารักจัง ลูกจระเข้ ที่สองได้ ไม่ไข่อะไรที่มัน คล้ายกับไข่ของไข่ไม่แตกเลย และนี่คืออะไร โอ้มันเป็นไข่ เยอะ แบบนี้ แล้วเนี่ยล่ะ อันนี้กวาง เอ๊ะจะมันเป็นยังไง ตัวนั้นไล่มันแล้วการเวก้าโลดดันเมื่อไหร่มันจะตายสักทีวะ ตัวประกอบ นี่จะไปเรื่องมังกรก็ นกแก้วเปล่า อันเนี้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่เลย มันกระรอกเหรอกระรอกยักษ์ อันนี้รถ ว้าว เล่นได้ปะเนี่ย เล่นได้ด้วย โอ้ล็อกรถได้ รถกัน ต้องพักเลย นี่ตัวอะไรนกเพนกวิน มันจะดึกแล้ว นกเพนกวิน นกเพนกวินน่ารัก นี่คืออะไร นี่น่าจะมี นี่ดอก เอาเสือไล่กัดกระรอกยักษ์ หวังนี้ระวังเสือกับกระรอกยักษ์ที่ต่อสู้กันแล้วนะโอ้โหแต่เมื่อกี้นี้กระรอกจะหลบสิ นี่ไงกระรอกยักษ์กับเสือดาว ต่อท้ายคลิปผมจะ ลงมอดที่ว่า นี้ เอาแล้วเสือไปทำอะไรในรถวะน่ะ อันนี้ นี่คืออะไรนี่ เนี่ย ก็จะเป็น นี้ให้เติมน้ำมัน เติมน้ำมันมันเติมตรงไหนวะ ล็อกรถได้ โอ้ my god ว้าว ว้าว my god รถไม่โคตรไว โอเคเดี๋ยวขอลงครับ นะก่อนอื่นคุณจะต้องไอโหลด ไอ้ Minecraft Master นะสามารถโหลดได้ใน Play Store นะกดเข้าไป น่าคุณไอเลื่อนไปที่ Add-on 2เลย มันจะเข้ามาหน้านี้นะให้คุณกด Add-on ก็เลื่อนไปที่ Add-on 2ก็เลื่อนลงมา คุณหาไม่เจอก็เลื่อนลงไป เรื่อยๆเรื่อยๆลงมานี่ไงมันเป็นหน้าปกแบบนี้ นะแล้วก็กดดาวน์โหลด กดติดตั้งได้เลยนะว่าอาจารย์นี่ติดตั้งแล้วครับบ๊ายบาย